สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสกูสกคนค่ะวันนี้มาพบกับ
จัดให้นะครับ
สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์พร้อมด้วยน้องใบเฟิ
ยายเพ่หัวใจบวกบวก
ร์นนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะได้เอาแนว น้ำลายไหลยั่วๆนะคะมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะเอาจื้อยำมะม่วง แซ่บสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ
ยังเหลือใคร
ผู้ใดบ่แซ่บนี่ไปหาหมอเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้าบ่าวเพชรบ่าวเพชรโอ้สวัสดีครับบ่าวเพชร
<laughs> มาค่ะบ่ต้องออกหลายอย่างค่ะพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ไปเจอบ่าวเพชรโอ้โห
จวดกันค่ะพี่น้อง
อยู่บ้านสาวๆเลยนะครับบ่าวเพชร
ยำมะม่วง
โชคหมานเด้อเจ้าเด้
เจ้านี้ทำอร่อยมากนะคะพี่น้อง
อ โอ้ สุดยอดเจอบ่าวเพชรเมื่อคืนนี้ อยู่บ้านสาวๆเลย
ใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เพื่อนเยอะด้วยเนาะบ่าวเพชรเนาะเพื่อนเยอะมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดัติดตามกด
สวัสดีคร บ
Subscribe พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
พี่เสน่ห์ก็สวัสดีนะครับพี่เสน่ห์ก็สวัสดีบ่าวเพชรนะคร
สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะจ้ามาค่ะพี่น้อัง
บ FC น้องยุ้ยก็สวัสดีนะครับก็สวัสดีบ่าวเพชรนะครับบ่าวเพชรก็ หัวใจบวกบวกพี่เสน่ห์ก็ออโต้ออโต้
เสียงหมอลำเดียซ่าไลฟ์สดค่ะพี่น้อง
ว่าละเดี๋ยวพี่ออโต้มา เดี๋ยวจัดให้พี่ออโต้ หน่อยเนาะ
แซ่บมากพี่น้อง <laughs> ตาปิด <laughs> ตาปิดเลยค่ะทุกคนค่ะตาปิดเลยค่ะ
เอ
ร้านมะม่วงเจ้านี้นะคะ พี่น้องจะอยู่ที่ หน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ เส้นตลาดนัดวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาไปแวะชิมได้นะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ พี่น้องอร่อยมาก
ตอนแรกนึกว่าลูกจะเอายำมะขามนะแต่สั่งไปแล้ว
บ่าวเพชรก็ว่ายายเทพสวัสดีครับยายเทพหัวใจบวกบวกน้องยุ้ยก็ส่งรอยยิ้มรอยยิ้มนะครับ
มากค่ะพี่น้อง
ดูเกิด
อร่อยไหมคะ ถูกใจไหมคะ แซ่บอีหลีพี่น้อง อันนี้สั่งแบบไม่เผ็ดมากนะคะทุกคนเพราะเดี๋ยวน้องใบเฟิร์นกินไม่ได้นะคะ
108เดชาก็มอบให้ปลายปัน DC ดานออโต้109
ลุยต่อบ่ไหวเลยค่ะพี่น้อง
109
เผ็ดแห้งแต่ก็สม <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ พร้อมด้วยแตะกระดิ่งรัวๆนะคะให้กับสาวหมอลำศิริพรสมุนหลายๆในเด้อจ้านะคะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในมาพอกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นคลิปรูปแบบใดนั่น โอ้เผ็ดจนลิ้นพันกันพี่น้อง <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งสม จะเป็นรูปแบบใดนั้นนะคะเดี๋ยวจังมารับชมต่อกันกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำบักม่วงนะคะยำบักม่วงนะคะมา
สองล้อแพ้ทางพี่เสน่ห์สวัสดีสวัสดี
ยั่วๆพ่อแม่พี่น้องนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ